จะเป็นอย่างไรเมื่อทหารม้ามือฉกาจต้องรับภารกิจคุ้มกันฆาตกรใจเหี้ยมที่เขาจับมันเข้าคุกเองกับมือ ภารกิจที่ไม่สามารถปฏิเสธได้เพราะถ้าเขาไม่รับงานนี้เขาก็ไม่สามารถเกษียณได้เช่นกัน สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกคนกลับเข้าสู่ช่อง PUG Studio ซึ่งในวันนี้พวกเราก็จะมาสปอยหนังเรื่อง Hostiles สองพันสิบเจ็ด แดนเถื่อนคนทมิฬเรื่องราวในหนังเรื่องนี้จะเป็นอย่างไร เราก็ไปรับชมรับฟังการสปอยกันได้เลยครับ หนังเปิดเรื่องมาที่บ้านกลางป่าของเวสลีย์เควสที่กำลังตัดไม้อยู่หน้าบ้าน ซึ่งเขาก็มีเมียที่มีชื่อว่าโรซาลีกำลังสอนหนังสือลูกทั้งสองคน ระหว่างนั้นไม่นานโรซาลีเธอก็เห็นบางอย่างก่อนจะบอกลูกๆให้ตั้งสติและรีบหนีไป ด้านเวสลีย์ที่กำลังเลื่อยไม้ เขาก็หันไปเห็นเพราะเสียงเมียตัวเองเนี่ยดังอยู่ในบ้าน เวสลีย์เลยรีบเข้าไปหาลูกและเมีย เพื่อบอกให้ทุกคนรีบหนีขึ้นเขาไป ซึ่งเมียและลูกเนี่ยก็อยากให้เวสลีย์ไปด้วย แต่ถ้าเขาตามไปบ้านจะโดนเผาและม้าของพวกเขานั้นจะโดนขโมยไป เวสลีย์เลยรีบคว้าปืนออกมายิงไปใส่คนพวกนั้นที่บุกรุกเข้ามา ซึ่งคนพวกนั้นมันก็คือชนพื้นเมืองของอเมริกา หรือที่เรียกว่าอินเดียนแดง ด้านโรซาลีที่เห็นแบบนั้นก็รีบพาลูกสาวทั้งสองคน และทารกอีกหนึ่งคนหนีไป ส่วนทางด้านเวสลีย์ตอนนี้ก็โดนชนพื้นเมืองยิงจนล้ม ด้านลูซี่ที่เป็นพี่สาวคนโตที่หันไปเห็นก็ร้องด้วยความตกใจ และไม่นานนักพวกนั้นก็ใช้ธนูจัดการกับเวสลีย์ลงไป ด้านโรซาลีที่เห็นก็ร้องออกมาด้วยความตกใจ และสิ้นหวังมากก่อนที่ตัวของเธอนั้นจะพาลูกๆวิ่งหนีต่อไป จนพวกอินเดียนแดงขี่ม้าตามมา และได้ซ้ำไปใส่ศพของเวสลีย์สามีของเธอ และไม่นานนักพวกมันที่ตามทันก็จัดการลูซี่ลูกสาวคนโตตามด้วยคนเล็ก ซึ่งตอนนี้โรซาลีเธอก็พยายามดึงลูกสาวออกมา แต่ก็ไม่ได้เธอเลยต้องเอาชีวิตลูกสาวคนเล็ก และตัวของเธอให้รอดออกไป เธอเลยตัดสินใจรีบหนีขึ้นเขาและหาที่หลบก่อนจะเจอกับโขดหินที่มีช่อง โรซาลีเลยรีบพาลูกคนเล็กเข้าไปหลบในนั้น ด้านอินเดียนแดงที่ตามมา ระหว่างที่ตัวของเธอแอบอยู่นั้น เธอก็ได้ยินเสียงคนเดินเข้ามาใกล้ๆ จนเห็นชาวอินเดียนแดงคนหนึ่งเข้า ด้านโรซาลีที่เห็นแบบนั้น เธอก็พยายามข่มใจตัวเองไม่ส่งเสียงร้องออกไป ก่อนที่ชายคนนั้นจะมองเข้ามา แต่ก็ไม่เจอเพราะมีต้นไม้บัง ในตอนนั้นโรซาลีได้กอดลูกคนเล็กเอาไว้ และตอนนี้บ้านของเธอก็โดนเผาวอดทั้งหลังแล้ว และหนังก็ตัดมาที่เพื่อนของเรา กัปตันโจเซฟ เจบ็อกเกอร์ เขาเป็นหัวหน้าทหารม้า และตอนนี้เขาก็ได้มาจับพวกอินเดียนแดงที่หนีออกมา และจริงๆแล้วทั้งสามคนนั้นก็หนีออกไปจากคุก แต่พระเอกก็สามารถตามกลับมาได้ ในตอนนั้นโทแลนได้พูดว่าสักวันพวกนี้คงจะหมดไป แต่พวกนี้มันก็เหมือนมดต่อให้จัดการยังไง พวกมันก็มาเรื่อยๆอยู่ดี และพอตกเย็นพระเอกก็ได้ชวนเจ้าทอมมี่เพื่อนที่คบกันมาอย่างยาวนานมานั่งดื่มด้วย ซึ่งพวกเขาก็คุยถึงเรื่องในอดีตกัน ซึ่งพวกเขาเองก็แค้นพวกนั้นที่เคยฆ่าเพื่อนของเขาไปเยอะ ในตอนเช้าพระเอกโดนตามไปพบผู้พัน ซึ่งในนั้นก็มีเจ้าวิวอยู่ด้วย ผู้พันบอกให้พระเอกนั่งลง และก็ชมเรื่องที่พระเอกได้ไปจับพวกอาปาเช่กลับมาเข้าคุก จากนั้นผู้พันก็ถามถึงเรื่องครอบครัวอินทรีเหลือง ซึ่งผู้พันก็คิดว่ามันถึงเวลาแล้วที่ต้องปล่อยพวกเขา หลังจากถูกขังเป็นเวลาเจ็ดปี แต่ดูเหมือนว่าพระเอกจะไม่ยอมเพราะสิ่งที่พวกนั้นฆ่าคนรวมไปถึงเพื่อนเขามันทำให้พระเอกของเราเนี่ยโคตรแค้นซึ่งตอนนี้หัวหน้าอินทรีเหลืองก็เป็นมะเร็งซึ่งเขาอยากกลับบ้านผู้พันเลยอยากให้พระเอกเนี่ยเป็นคนไปส่งที่นั่นเพราะพระเอกเป็นคนเก่งและรู้เส้นทางและพระเอกก็ยังสามารถสื่อสารภาษาชนพื้นเมืองได้แต่ดูเหมือนว่าพระเอกเนี่ยจะไม่อยากทำผู้พันที่รู้เรื่องที่พระเอกอยากเกษียณเร็วเขาจึงยกเรื่องนี้มาอ้างและคำสั่งนี้ก็ยังเป็นคำสั่งของประธานาธิบดีด้วยถ้าพระเอกไม่ยอมทำตามเรื่องนี้อาจจะไปกระทบเรื่องที่พระเอกอยากเกษียณเร็วก็ได้สุดท้ายแล้วพระเอกก็ต้องยอมทำตามแม้ว่าตัวคนนั้นจะไม่อยากทำก็ตามซึ่งพระเอกก็มีเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่จะหาคนร่วมเดินทางไปด้วยหลังจากที่พระเอกกลับมาที่ห้องแล้วเขาก็ครุ่นคิดอย่างหนักที่เขาต้องทำภารกิจนี้พอนี่จะเป็นการปกป้องคนที่ฆ่าเพื่อนเขาซึ่งดูเหมือนพระเอกจะทำไม่ลงพอรุ่งเช้าพระเอกก็ได้เข้าไปหาหัวหน้าเผ่าที่อยู่ในคุกพระเอกไม่เอ่ยปากพูดสักคำและทำได้แค่นั่งจ้องเท่านั้นก่อนที่เขาจะกลับออกมาและร้องไห้ด้วยความแค้นใจพอถึงวันออกเดินทางทุกคนก็พร้อมแล้วซึ่งครอบครัวของเจฟก็มีทั้งหมดห้าคนซึ่งมีผู้หญิงสามคนพระเอกเข้ามาทักทายทุกคนที่จะเดินทางไปกับเขาจนมาถึงทหารคนสุดท้ายที่มีอายุน้อยสุดเขาถามกับพระเอกไปว่าทำไมถึงเลือกเขาทั้งทั้งที่มีอายุน้อยและอ่อนหัดด้วยพระเอกเลยบอกไปว่าเขาไม่ได้เป็นคนเลือกแต่ผู้พันเป็นคนเลือกไป จากนั้นผู้พันก็อวยพรให้แต่ละคนเดินทางปลอดภัยและยื่นหนังสือผ่านทางไปให้และถ้าใครมีปัญหาก็ให้ยื่นสิ่งนี้ไปให้ดูจากนั้นพวกเขาก็เริ่มเดินทางทันทีและเรื่องราวของการเดินทางและความมันในครั้งนี้ก็ได้เริ่มต้นขึ้นครับระหว่างทางพระเอกก็ลงจากม้าและคว้ามีดออกมาก่อนจะหยิบมีดอีกเล่มจากทหารอีกคนก่อนจะพูดภาษาชนพื้นเมืองให้ตัวของเจฟลงมาจากหลังม้าแต่เจฟก็ไม่ยอมพระเอกได้พูดถึงสองครั้งสุดท้ายแล้วเขาก็ยอมลงมาพระเอกได้โยนมีดให้เจฟเพื่อมาต่อสู้กันเจฟบอกไปว่าเขาไม่กลัวตายจากนั้นพระเอกก็สั่งวุ้นเส้นจับพวกเขาล่ามโซ่ติดกับม้าไว้พอถึงช่วงกลางคืนพวกเขาก็พักผ่อนกันตัวของวุ้นเส้นได้ร้องเพลงออกมาส่วนตัวของเจฟนั้นเขาก็กำลังนั่งคิดบางอย่างส่วนตัวของพระเอกนั้นเขาก็เหม่อลอยพอรุ่งเช้าพวกเขาก็เดินทางต่อไปจนพระเอกได้เจอกับบ้านหลังหนึ่งที่ถูกไฟไหม้จนมอดเขาเลยสั่งให้ลูกน้องตั้งแคมป์ที่นี่ส่วนพระเอกวูดเซนกับทหารอีกคนก็ลงมาดูบ้านหลังนั้นซึ่งพวกเขาก็เห็นเวสลีย์ที่ตายอยู่ที่นั่นและเหมือนว่าตัวของพระเอกนั้นจะได้ยินเสียงใครบางคนอยู่ในบ้านด้วยเมื่อเดินเข้าไปพวกเขาก็เจอกับโรซาลีพระเอกได้บอกกับโรซาลีว่าเขาจะช่วยเธอเองและพยายามทำให้เธอมีสติและพากลับแคมป์มาด้วยส่วนศพของลูกสาวของเธอนั้นพระเอกก็สั่งให้ลูกน้องไปค้นพาออกมาเมื่อกลับมาถึงแคมป์โรซาลีก็ได้เจอกับเจฟและครอบครัวและนั่นก็ทำให้เธอตกใจและร้องออกมาตัวของโรซาลีนั้นดูกลัวเป็นอย่างมากพระเอกเลยพยายามบอกไปว่าอย่ากลัวแต่การเสียครอบครัวไปนั้นมันก็ทำให้เธอเนี่ยใจแทบสลายและไม่เหลืออะไรแล้วพระเอกได้สั่งให้ลูกน้องช่วยเธอฝังศพแต่โรซาลีก็ไม่ยอมและจะทำเองในตอนที่ตัวของเธอไปขุดหลุมนั้นเธอก็ใช้มือขุดหลุมด้วยความทรมานพร้อมกับร้องไห้ออกมาที่ต้องสูญเสียทุกอย่างไปก่อนจะมาขอพลั่วจากทหารเพื่อไปใช้ขุดต่อนั่นเลยทำให้ทหารแต่ละคนต่างเวทนาเมื่อพวกทหารแต่ละคนเห็นโรซาลีหมดแรงแล้วพวกเขาก็ได้เข้าไปช่วยเธอและได้สวดมนต์ไว้อาลัยให้กับลูกเธอด้วยซึ่งโรซาลีก็ได้พูดกับพระเอกว่าถ้าเกิดเธอตายให้เอาศพเธอมาฝังไว้กับลูกนะสัญญาสิส่วนที่แคมป์พวกอินเดียนแดงเนี่ยก็ลุกขึ้นพระเอกเลยถามว่าพวกเขาจะทำอะไร ซึ่งพวกเขาก็เป็นห่วงโรซาลีและอยากให้เธอได้ผ้าห่มเพราะว่าอากาศเนี่ยมันหนาวมากพวกเขาจึงมอบผ้าห่มให้กับพระเอกไปจากนั้นพระเอกก็นำผ้าห่มไปให้ลูกน้องและได้บอกให้โรซาลีไปนอนในเต็นท์ส่วนเขาจะอยู่ข้างนอกและถ้ามีอะไรเกิดขึ้นให้ร้องดังๆออกมาได้เลยจากนั้นพระเอกก็สั่งให้ลูกน้องจับตาดูเธอไว้เผื่อว่าเธอนั้นจะทำอะไรที่ดูผิดปกติไปและระหว่างนั้นพระเอกก็ตื่นขึ้นมาเห็นโรซาลีหยิบปืนของเขาและเดินไปที่หลุมฝังศพพระเอกที่ตามไปก็เห็นว่าโรซาลีเนี่ยได้นั่งลงข้างๆหลุมศพพระเอกที่เห็นว่าตัวของเธอจะใช้ปืนไปชีพเขาก็ไปหยิบปืนออกมาจากมือของเธอทันทีด้านโรซาลีที่ไม่สามารถตามลูกไปได้ส่วนตัวของพระเอกนั้นก็นั่งเฝ้าเธอเช่นกันพอตอนเช้าตัวของเจฟก็ได้เข้ามาคุยกับพระเอกนะครับเจฟได้บอกว่าเขาเนี่ยรู้สึกว่ามันมีบางอย่างผิดปกติไปเขารู้สึกได้ว่ามีพวกอาปาเช่อยู่แถวนี้และขอให้ตัวของพระเอกเนี่ยปลดโซ่ที่มือเขาอย่างน้อยถ้าเกิดพวกนั้นเข้ามาโจมตีตัวของเขาจะได้ช่วยได้แต่พระเอกก็ปฏิเสธไปเพราะเขาคิดว่าคนนั้นสามารถดูแลทุกคนได้ก่อนจะเริ่มเดินทางต่อไปแต่ไม่นานนักก็มีพวกอาปาเช่เข้ามากระหน่ำยิงใส่พวกเขาจนพระเอกเสียลูกน้องไปด้านพวกอินเดียนแดงที่มากับพระเอกเนี่ยก็พยายามช่วยเท่าที่เขาช่วยได้ส่วนตัวของพระเอกนั้นก็เลยจัดการพวกมันไปแต่ไม่นานนักก็มีเสียงปืนดังขึ้นซึ่งมันก็เป็นเสียงปืนของโรซาลีและลูกน้องของพระเอกที่โดนยิงตอนนี้พวกเขาก็กำลังช่วยกันดูแลสักพักลูกชายของเจฟก็ได้เข้ามาหาโจที่กำลังยืนมองรอบบริเวณนั้นและขอให้พระเอกเนี่ยช่วยปล่อยพวกเขาพวกเขาจะได้สามารถช่วยพระเอกได้พระเอกเลยยอมปล่อยแม้ว่าเขาเนี่ยจะไม่อยากทำก็ตามและได้สั่งลูกน้องไปว่าถ้าเกิดใครคิดหนีแล้วล่ะก็ให้จัดการยิงได้เลยพระเอกที่กำลังนั่งอ่านหนังสืออยู่นั้นโรซาลีก็ถามว่าเขาน่ะเชื่อในพระเจ้าไหมพระเอกตอบกลับว่าเชื่อจากนั้นพวกเขาก็เริ่มเดินทางต่อไปจนมาถึงแม่น้ำสายใหญ่ที่ไหลเชี่ยวซึ่งพวกเขาก็สามารถข้ามมาได้และเดินทางต่อไปเรื่อยๆในตอนนั้นลูกน้องของพระเอกก็ได้คุยกันเขาได้บอกว่าเขาไม่เคยฆ่าคนมาก่อนเลยซึ่งนี่ก็เป็นครั้งแรกเช้าวันต่อมาพวกเขาก็เริ่มเดินทางต่อไปและได้มาเจอศพของพวกอินเดียนแดงพระเอกเลยค่อยๆเข้าไปใกล้ๆและลองยิงดูจนได้รู้ว่าพวกมันคือคนเดียวกันกับที่มาโจมตีพวกเขาก่อนหน้านี้ไม่นานนักโรซาลีก็ควบม้าเข้ามาใกล้ๆก่อนจะรีบไปและพวกเขาก็ต้องรีบไปวินสโลกันแต่ไม่นานนักพระเอกที่มาถึงวินสโลแล้วเขาก็ได้เจอกับเพื่อนของเขาที่เป็นทหารเช่นเดียวกันซึ่งนั่นก็คือลอสทั้งสองคนทักทายกันตามภาษาเพื่อนและรีบพาวูเซนไปรักษาทันทีจากนั้นพระเอกก็แนะนำให้ลอสได้รู้จักกับโรซาลีและดูเหมือนว่าเธอนั้นจะทำอุปกรณ์บางอย่างหายไปพระเอกเลยจะให้ลอสช่วยดูแลเธอด้วยและเมื่อโรซาลีเข้าไปในบ้านของลอสเธอก็เจอกับมินนี่ที่เป็นเมียของลอสก่อนจะไปกินข้าวกันระหว่างนั้นมินนี่ก็ได้พูดถึงเรื่องต่างๆที่ไม่ถูกต้องที่โรซาลีเจอมาซึ่งมินนี่ก็ยินดีที่จะดูแลโรซาลีต่อนะครับแต่ทว่าลอสก็ดูขัดเธอนั่นเลยทำให้ตัวของโรซาลีเนี่ยดูไม่ค่อยโอเคนักจากนั้นลอสก็ได้ออกมาคุยกับพระเอกและบอกว่าเขามีนักโทษที่ต้องไปส่งซึ่งมันก็เป็นทางผ่านของพระเอกด้วยลอสถามพระเอกว่าอยากพาเขาไปด้วยไหมและชายคนที่ว่านั้นก็คือเพื่อนของพระเอกที่โดนคดีฆาตกรรมซึ่งตัวของลอสก็รู้ว่ามันหนักสำหรับการที่ต้องพาเพื่อนตัวเองไปลงโทษนั่นเลยทำให้พระเอกของเราเนี่ยหนักใจพอควรแม้จะรู้ลึกๆว่าเพื่อนของเขานั้นต้องมีเหตุผลมากพอที่จะสามารถฆ่าคนได้ส่วนทางด้านโรซาลีที่อยู่ในห้องนอนเธอก็หยิบตุ๊กตาขึ้นมาและร้องไห้ไปด้วยเพราะคิดถึงลูกๆของเธอ พอรุ่งเช้าพระเอกก็ได้เอาบางอย่างมาให้กับบูเซนก่อนจะลุกออกไปแต่ทว่าบูเซนก็ทักว่าเขารู้สึกไม่ดีที่ไม่ได้ตามโจไปพอเขาบาดเจ็บโจเลยบอกลากับบูเซนแล้วพูดกับบูเซนว่านายเนี่ยเป็นเพื่อนที่ดีของเขาและเป็นทหารที่ดีมากไม่เคยทำให้เขาผิดหวังเลยแม้แต่ครั้งเดียวเมื่อลำลากันเสร็จพวกเขาก็เริ่มเดินทางต่อไป ซึ่งตัวของโรซารี่นั้นเธอก็เลือกแล้วว่าจะขอเดินทางไปกับพระเอกด้วยและในการเดินทางครั้งนี้เนี่ยก็มีจ่าเมาลอยไปด้วยเมื่อพวกเขาเดินทางผ่านป่าสนภูเขามาหลายลูกแล้วพวกเขาก็ได้พักดื่มน้ำและเดินทางต่อไปเรื่อยๆพอตกเย็นพวกเขาก็เริ่มตั้งแคมป์ซึ่งตัวของวิวก็โดดล่ามไว้กับต้นไม้ก่อนที่พระเอกจะเดินเข้ามาหาวิวแล้วพูดถึงเรื่องในอดีตตอนที่ทั้งคู่นั้นเคยจับพวกอินเดียนแดงด้วยกันซึ่งตัวของวิวก็ไม่เคยฆ่าใครแบบไม่มีเหตุผลแต่ว่าในครั้งนี้พระเอกก็ยอมรับว่าตัวของวิวนั้นจะต้องรับผลในสิ่งที่ตัวเองทำไว้โดยการถูกแขวนคอจากนั้นพวกเขาก็มานั่งกินข้าวกันก่อนที่ผู้หญิงแต่ละคนนั้นจะไปล้างจานที่ลำธารในขณะที่ทุกคนกำลังนั่งพักผ่อนกันนั้นสาวๆที่ไปล้างจานได้ไม่นานก็มีคนขี่ม้าเข้ามาใกล้พวกเธอหลานของเจฟเลยวิ่งเข้ามาบอกทุกคนว่ามีคนจับตัวหญิงสาวสองคนไปแล้วพระเอกเลยรีบไปที่นั่นแต่ก็ไม่เจอใครแล้วพวกเขาเลยตามรอยเท้าพวกนั้นไปเมื่อเขามาเจอกับที่อยู่ของคนพวกนั้นพวกเขาก็แอบซุ่มดูไกลๆและได้เห็นว่าทั้งโรซารีและลูกสาวของเจฟนั้นถูกมัดไว้กลางลานไม่นานนักพวกนักล่าที่จับตัวทั้งคู่ไปก็ออกมาพอได้ยินเสียงแมลงไม่นานนักพวกมันก็เข้าไปจัดการกับคนที่จับมาก่อนหน้านี้ก่อนจะกลับเข้าเต็นท์ไปพวกพระเอกเลยค่อยๆย่องเข้าไปที่เต็นท์ของพวกมันและได้ใช้มีดจัดการกับพวกมันจนเรียบและรีบเข้าไปช่วยสองสาวกลับแคมป์ทันทีและในตอนเช้าระหว่างกินข้าววิลก็พูดขึ้นมาว่าตัวของพระเอกนั้นปฏิบัติกับเขาแย่กว่าพวกอินเดียนแดงที่ฆ่าเพื่อนของเขาไปหลายคนด้วยซ้ำวิลบอกว่าเขาสามารถช่วยพระเอกได้แบบที่คนพวกนั้นทำไว้แค่พระเอกเมตตาเขาสักครั้งแต่พระเอกก็ไม่สนใจก่อนจะสั่งให้เอาวิลไปล่ามไว้แล้วบอกกับโรซาลีว่าได้เวลาออกเดินทางแล้วและดูเหมือนว่าอาการของเจฟตอนนี้จะดูไม่ค่อยสู้ดีนักพระเอกจึงได้ขอโทษเรื่องลูกสาวของเจฟไประหว่างที่เดินทางมานั้นฝนก็ตกลงมาหนักมากซึ่งทุกคนก็มีเสื้อกันฝนยกเว้นวิลแต่ถึงแม้จะมีเสื้อกันฝนแล้วล่ะก็พวกเขาแต่ละคนก็เปียกชุ่มไปทั้งตัววิลเลยตัดพ้อขึ้นมาว่าตัวของพระเอกนั้นดูแลเขาเยี่ยงสัตว์เดรัจฉานจากนั้นพระเอกก็บอกคิดเดอร์ว่าถ้าวิลหมดแรงเมื่อไหร่ก็ค่อยนำกาแฟไปให้กินซึ่งตอนนี้วิลก็ดูเหมือนจะไม่ไหวแล้วส่วนทางด้านพระเอกก็ได้เข้าไปถามโซลารีว่าเป็นยังไงบ้างในตอนนั้นโซลารีก็ได้ชวนพระเอกไปนอนด้วยแต่พระเอกก็บอกว่าเขาจะไปนอนเต็นท์ของเพื่อนสักพักทอมมี่ก็ได้เข้ามาหาพระเอกและพูดกับพระเอกเหมือนว่าเขาจะลาไปที่ไหนสักที่และได้บอกว่าตัวของพระเอกนั้นเป็นเพื่อนที่ดีมากจากนั้นทอมมี่ก็เดินไปหาเจฟที่เต็นท์ทอมมี่ได้บอกกับเจฟว่าสิ่งที่เจฟทำต่อเพื่อนๆและชนพื้นเมืองด้วยกันนั้นมันไม่สามารถให้อภัยได้และได้มอบยาสูบให้ก่อนจะพูดว่าจงเมตตาพวกเราด้วยโดยที่ตัวของพระเอกนั้นได้ยินมองทอมมี่อยู่ไกลๆส่วนทางด้านคิดเดอร์ที่เห็นวิวตากฝนและไม่ไหวแล้วเขาก็นำกาแฟไปให้วิวคิดเดอร์ที่กลัววิวจะอาการหนักเขาก็จะปลดโซ่ให้แต่ทันใดนั้นวิวก็อาศัยจังหวะที่คิดเดอร์เผลอจัดการผลักคิดเดอร์ลงไปก่อนที่ทั้งคู่จะได้เข้าไปต่อสู้กันท่ามกลางสายฝนที่ตกลงมาจนวิวสามารถคว้าปืนมาได้และลั่นไกไปใส่คิดเดอร์จนตายซึ่งในตอนนั้นก็มีคนตามยิงวิวไปแต่พระเอกก็สั่งห้ามทุกคนไว้แต่ทอมมี่ที่ไม่ทันได้ฟังคำสั่งเขาก็รีบควบม้าตามวิวไป ตอนนี้อาการของเจฟก็ไม่สู้ดีนักและแย่ลงทุกวัน ในตอนนี้พวกเขาเดินทางต่อกันนั้น พวกเขาก็ไปเจอศพของวิลและทอมมี่ พระเอกที่เห็นปืนในมือของทอมมี่ก็ทำให้เขาคิดว่าทอมมี่นั้นฆ่าวิลก่อนที่ตัวเองนั้นจะปลิดชีพตามไป หลังจากที่ทุกคนไปจากที่นี่แล้ว พระเอกก็ร้องไห้ออกมาด้วยความเสียใจ พอเขาได้เสียเพื่อนรักที่สู้กันมานานไปอีกหนึ่งคนแล้ว จากนั้นทุกคนก็ไปช่วยกันขุดหลุมฝังศพทอมมี่ ซึ่งพระเอกก็ไว้อาลัยให้กับทอมมี่เพื่อนเขาที่จากไป และในคืนนี้พระเอกก็ได้มานอนกับโรซาลีซึ่งตัวของเธอก็ปลอบใจพระเอกก่อนที่ทั้งคู่จะหลับไป ในตอนเช้าโรซาลีก็มานั่งคุยกับพระเอกและบอกว่าบางครั้งเธอก็อิจฉาจุดจบของความตายแต่ตัวของเธอก็ต้องไล่ความคิดเหล่านั้นออกไปและเราก็ไม่คุ้นเคยกับความโหดร้ายของพระเจ้าและในเย็นวันนั้นระหว่างที่ทุกคนกำลังพักพระเอกก็ยื่นหนังสือให้กับหลานของเจฟซึ่งเด็กน้อยก็เลือกจะไม่รับมันไว้ส่วนทางด้านเจฟตอนนี้อาการเขาก็แย่ลงเรื่อยๆโรซาลีเลยเข้ามาดูแลเจฟที่เห็นแบบนั้นเขาก็พยายามขอบคุณเป็นภาษาอังกฤษแม้ว่าเขาจะพูดไม่ถนัดนักเจฟได้พูดว่าขอบคุณที่เมตตาเขาพอรุ่งเช้าพวกเขาก็เริ่มเดินทางต่อไปและตอนนี้ก็ใกล้ถึงวันทนาแล้วแม้ว่าอาการของเจฟจะแย่ลงซึ่งพระเอกก็ไม่แน่ใจว่าเขานั้นจะไปถึงไหมเพราะตอนนี้เจฟกำลังใช้ลมหายใจสุดท้ายเพื่อกลับบ้านพระเอกได้เดินมาหาเจฟแล้วบอกว่าเขาเสียเพื่อนไปหลายคนเพราะอินเดียนแดงด้านเจฟตอบกลับไปว่าเขาเสียทั้งครอบครัวและเพื่อนรักไปมากเช่นกันความตายนั้นมาเยือนเราทุกคนพระเอกเลยจับมือเจฟเอาไว้แล้วบอกว่าอย่าหันหลังกลับไปทำแบบเดิมจงเดินหน้าต่อไปเมื่อเดินทางมาถึงวันทนาหุบเขาแห่งนี้แล้วทุกคนก็มองที่นี่ด้วยความดีใจพอที่นี่คือบ้านของพวกเขาแต่ทว่าตอนนี้มันก็เย็นแล้วพวกเขาเลยต้องตั้งแคมป์ที่นี่คืนก่อนเดินทางต่อไป และในตอนเช้าเจฟก็ตื่นขึ้นแต่เช้าเพื่อมาสูดอากาศที่นี่เขาได้ยืนมองบ้านตัวเองอย่างสบายใจและเหมือนจะรู้ว่าวันนี้คือวันที่เขาต้องไปแล้วก่อนจะนอนอยู่บนไม้และเมื่อทุกคนตื่นขึ้นก็พบว่าเจฟได้สิ้นใจไปแล้วทุกคนเลยไว้อาลัยให้กับเขาก่อนจะเริ่มเดินทางต่อไปและได้ลากศพของเจฟไปด้วยเพื่อนำไปฝังลงที่ฝังศพซึ่งเมื่อมาถึงแล้วลูกหลานของเจฟก็เริ่มทำพิธีฝังศพแบบชาวอินเดียนแดงและได้ยืนไว้อาลัยให้กับเจฟระหว่างนั้นพระเอกก็เห็นชายสี่คนขี่ม้าเข้ามาหาพวกเขาซึ่งพระเอกก็ดูเหมือนจะรู้ว่าผู้นั้นเป็นใครเขาเลยไปหยิบใบที่ผู้พันให้ไว้ในตอนต้นเรื่องพร้อมเหน็บปืนไว้ที่หลังเขาซึ่งหัวหน้าของนักสี่คนนี้ก็คือลุงแก่ๆที่มีชื่อว่าไซรันเขาเป็นเจ้าของที่นี่และดูเหมือนว่าตอนนี้จะไม่พอใจที่นำศพของเจฟมาฝังไว้ที่นี่พระเอกเลยบอกไปว่าเป็นคำสั่งของประธานาธิบดีพร้อมยื่นกระดาษให้กับไซรันไปแต่ไซรันก็ไม่สนใจและบอกให้เอาศพของเจฟไปฝังที่อื่นที่ไม่ใช่ในที่เขาแต่พระเอกก็หันหลังกลับไซรันเลยบอกครั้งสุดท้ายว่าให้เอาศพของเจฟไปฝังที่อื่นซะและให้พาอินเดียนแดงออกไปด้วยด้านโรซาลีที่เห็นว่ามีคนนำปืนมาจ่อพระเอกไว้เธอก็รีบหยิบปืนออกมาและนำไปจ่อไซรันไว้ก่อนที่ตัวของพระเอกนั้นจะคว้าปืนออกมาเช่นกันด้านไซรันที่เห็นโรซาลีจ่อปืนมาที่เขาเขาก็พูดว่าตัวของเธอเนี่ยไม่กล้ายิงหรอกแต่ยังไม่ทันพูดจบประโยคตัวของไซรันก็โดนกระสุนเจาะเข้ากลางอกจนตกจากม้าและนั่นก็ทำให้เกิดการปะทะกันขึ้น ระหว่างที่ปะทะกันนั้น พวกมันก็ยิงใส่ลูกสาวของเจฟและทหารอีกหนึ่งคน โรซาลีที่เห็นแบบนั้นก็รีบเข้าไปดูลูกของเจฟ แต่ว่าลูกของเจฟก็วิ่งมาดูพ่อเขา ก่อนที่แม่จะตามมาและโดนยิงจนเสียชีวิต แต่โรซาลีก็สามารถคว้าลูกสาวของเจฟได้ จากนั้นพระเอกก็ยิงไปใส่ขาของมัน และรีบหยิบมีดเข้าไปจัดการกับมัน เมื่อจัดการเสร็จพวกเขาก็ฝังศพของคนทั้งหมดไว้ แล้วจบภารกิจลง ตัดไปที่ชานชาลารถไฟที่กำลังเดินทางไปชิคาโก พระเอกก็ได้มาส่งโรซาลีและหลานสาวของเจฟ ที่โรซาลีเป็นคนรับเลี้ยงและดูแลต่อ โรซาลีได้บอกลาพระเอกและบอกว่าพระเอกเป็นคนดีมาก ซึ่งตัวของพระเอกนั้นก็ให้คัมภีร์กับเด็กน้อยคนนั้นและบอกว่าสักวันเธอจะได้ใช้มัน โรซาลีได้บอกว่าไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นขอให้พระเอกโชคดี ก่อนจะร้องไห้ออกมาและขึ้นรถไฟไป เมื่อบอกลาเสร็จและรถไฟเริ่มออกไป ตัวของพระเอกก็เดินจากไปเช่นกัน แต่สุดท้ายเขาก็เดินกลับมา ก่อนจะกระโดดขึ้นท้ายขบวนและมาหาโรซาลีและหนังก็จบลง ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของทหารม้าที่ต้องรับงานที่เขาไม่อยากทำก่อนเกษียณ แต่ถ้าเขาไม่ทำเขาก็ไม่สามารถเกษียณได้เช่นกัน และการทำภารกิจในครั้งนี้มันก็ทำให้คนนั้นต้องสูญเสียเพื่อนรักไป แต่มันก็ทำให้เขารู้เรื่องต่างๆ มากมายเกี่ยวกับชีวิต ทั้งความตายที่เป็นเรื่องธรรมดา และการจากลาที่ทุกคนต้องพบเจอในชีวิต โดยหนังเรื่องนี้ก็ได้รับคะแนนจาก ไอ เอ็ม ดี บี ไป เจ็ดจุดสอง คะแนน และได้รับคะแนนจาก Rotten Tomato ไปอีก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังการสปอยจนจบ และเจอกับพวกเรา PUG Studio ได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ